ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทดลองนะครับอ่าค่ะครับคลิปนี้ก็เป็นการทดลองอีกคือเก่านะครับ อ่าครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าผมสิให้เบิ่งหยังมื้อนี้ครับก็คือนี่เลยการใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ ปุ๋ยสามสูตรแล้วก็ใส่ในช่วงเวลาเดียวกันก็คือห่างกันแค่มื้อเดียวนะครับ เออห่างกันแค่มื้อเดียวก็ถือว่าใส่พร้อมกันคือเก่าเนาะ นะครับตัวนี้ใส่มื้อเดียวกัน นี่ตัวนี้กับตัวนั้นใส่มื้อเดียวกันเดี๋ยวให้เบิ่งข้าวกันเด้อครับ แล้วผมสิบอกว่าหม่องใดเป็นสูตรใดหม่องใดเป็นสูตรใดอ่าเดี๋ยวให้เบิ่งข้าวตัวนี้ก่อนนี่ตัวนี้ เอ่อเป็นหน้าวานนะครับเป็นข้าว อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งอีกหน้าหนึ่งถัดไป หม่องนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมมรกต <laughs> เพราะหยังเพราะว่าสามพี่น้องนะครับเออนั่นก็อีก ตัวนั้นของเอื้อยตัวนี้ของลุงตัวนี้ของผม นะครับเออก็ เห็นบ่มาเบิ่งกันนะครับว่า ตัวใดดีกว่าอ่ามาเบิ่งตัวนี้ครับกันนี่ อ่าเบิ่งเขาตัวนี้เด้อครับอ่าเดี๋ยวหันไปเบิ่งตัวนั้นไหมครับบัดนี้หันไปเบิ่งตัวนั้นไหม เออนี่ครับแล้วก็หันมาเบิ่งตัวนี้ไหม เออปุ๋ยคนละสูตรนะครับสองสองอันนี่ปุ๋ยคนละสูตรนะครับแล้วหันมาเบิ่งของผม เออหันมาเบิ่งทางด้านผมเนี่ยบัดนี้ นี่ครับตัวนี้ของผมทั้งหมดเลยปุ่นยาวไปปุ่นเลยครับปุ่นจุจูต้นยูคาที่แนมเห็นปุ่นละ นะครับตัวนี้ฟังของผม นะครับตัวนี้เป็นหน้าหยอดนะครับเห็นบ่ตัวนี้เป็นหน้าหยอดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหน้าวานคือกันนี่เป็นหน้าวานแต่เพิ่นตัดเด้อ ตัวนี้เพิ่นตัดนะครับเพิ่นตัด อ่าของผมก็สูตรหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สูตรหนึ่งแล้วก็หน้านี่ก็สูตรหนึ่ง นะครับเห็นบ่ ใส่มือเดียวกันนะครับ อ่ะแล้วคราวนี้ผมสิบอกนะครับว่าตัวใดดีกว่าอ่ะตัวนี้ ตัวใดมีข้อเสียแบบใดแน่เดี๋ยวสิบอกให้ฟังเด้อ ตัวนี้เป็นปุ๋ยอันนั้นนะครับนี่เริ่มแรกของลุงก่อนเลยเนาะตัวตัวที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นปุ๋ย สามสิบศูนย์ศูนย์ ผมบ่ขอบอกยี่ห้อดีกว่าเนาะเดี๋ยวปัญหาเรื่องไปกระทบต่อยี่ห้อเขานะครับ ตัวนี้เป็นเป็นสามสิบศูนย์ศูนย์บ่แม่นว่าบ่งามเด้อครับแนมมึงคือเหลืองๆเนาะไอ้เหลืองๆนี่ มันเพิ่นเอายาฆ่ายายาคุมมาฉีดนะครับเพิ่นเอายาคุมมาฉีดมันเลยเหลืองนะครับแต่ว่าเรื่องความสูงของต้นเขาบ่ความแหล่ของต้นเขาบ่ ตอนแรกมันก็สีเดียวกันกับต้นนั้นล่ะ นะครับสีเดียวกันกับต้นนั้นเพราะแต่เพิ่นฉีดยามันก็เหลืองขึ้นเนาะแต่เรื่องความสูงของต้นเขาบ่ บ่ยอมแพ้กันนะครับสองอันนี้ ซ้ายมือขวามือนี่บ่ยอมแพ้กันนะครับ ก็คือ บ่ยอมแพ้กันเลย นะครับแต่ว่าสิไปต่างแค่ของผมนะครับของผมนี่ สิไปอีกแบบนึงเลยนะครับคนละอย่างกันเลย อ่าตัวนี้เป็นสามสิบศูนย์ศูนย์นะครับนี่สามสิบศูนย์ศูนย์นะครับ ต้นยืดดีนะครับต้นยืดดียาวดีนะครับเขียวไวคือกันนะครับใส่ ใส่มือเดียวกันเขียวขึ้นพร้อมกันกับตัวนี้ อ่ามาเบิ่งตัวนี้ครับบัดนี้คราวนี้ตัวนี้เป็น เป็น สิบหกแปดแปด นะครับเป็นสิบหกแปดแปดเพราะว่าเป็นอีแตนเนาะผมขี่รถผ่านเห็นเพิ่นเอากระสอบไว้เป็นสิบหกแปดแปดนะครับ เออกระสอบปุ๋ยเพิ่นนะ เออเพิ่นเอามาใส่แนมเบิ่งเป็นอีแตนอยู่แต่แนมใกล้ๆผมบ่รู้เรื่องผม ผ่านไปทางเฮือนเพิ่นพอดีผมเห็นเป็นกระสอบเป็นสิบหกแปดแปดนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นสิบหกแปดแปด นะครับ เอ่อความเขียวก็ขึ้นพร้อมกันเลยครับนี่เขียวขึ้นพร้อมกันกับโตสามสิบศูนย์ตอนนั้นเห็นมันเหลืองบ่แม่นว่ามันมันสีจังซั่นเด้ครับตอนแรกมันก็สีเดียวกันกับตัวนี้ล่ะ ครับสีเดียวกันแต่ว่าถ้าให้ผมเลือกบ่ อ่ะในระหว่างปุ๋ยสองตัวนี่ อ่ะอย่าเผาดีกว่าเนาะอย่าเผาดีกว่าเดี๋ยวหันมาเบิ่งของผมบัดนี้ อ่านะครับหันมาเบิ่งทางของผม อ่าของผมก็หน้าก็สิลุบกว่าเพิ่นแน่น้อยนึงแต่ว่ามันก็สิเป็นขันบันไดลงไปนะเป็นขันลงบันไดลงไปข้างล่างไปเรื่อยนะครับ อ่ะตัวนี้ฟังของผมนะครับ เป็นให้เดาครับลักษณะใบแบบนี้คือปุ๋ยหยัง อ่าเดี๋ยวให้เดาครับนี่เดี๋ยวซูมไปให้เบิ่งนี่ครับลักษณะใบกำลังเริ่มแตกก้อนะครับกำลังเริ่มเริ่มแตกก้อ ตัวนี้เป็น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับเป็น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ กา นี่ครับบ่บอกยี่ห้อดีกว่าว่าเป็นยี่ห้อหยังแต่เป็น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ตัวนี้เป็น สิบหกแปดแปด นะครับสิบหกแปดแปดส่วนตัวนี้เป็น สามสิบศูนย์ศูนย์ นะครับ เออแต่ว่าความสูงของต้นน่ะสำคัญเด้อครับแต่เพิ่นเพิ่นเอายามาสีดมาเลยเหลืองเหลืองวางมือมือสองมือนี่ผมถ่ายบ่ทันเนาะเพิ่นเอายามาสีดก่อนผมถ่ายบ่ทันนะครับ อ่านี่ครับตัวนี้สิบหกแปดแปด ตัวนี้สามสิบศูนย์ศูนย์ เฮ้ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่ะกาสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่สิได้ ได้หยังฮู้บ่ครับ สังเกตเบิ่งมันมีความต่างบ่ นี่สิบหกแปดแปดครับ ตัวนี้สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อ่าทุกคนแนมเบิ่งครับวิเคราะห์เองเลยว่ามันมีความต่างหม้องใดมันมีอยู่เด้เดี๋ยวผมสิบอกให้ฟังว่ามันมีความต่างแบบใดนะครับ อ่าแนมเบิ่งครับแนมเบิ่ง เออนี่แนมเบิ่งครับซ้ายมือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ขวามือเป็นสิบหกแปดแปดนะครับ อ่ะไอ้ที่แนมเห็นอันแรกเลยก็คือเรื่องสีของใบนะครับ สีของใบ แต่ว่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่ผมใส่กระสอบหนึ่งนี่ สิบไร่เลยนะครับ แต่ว่าสิบหกแปดแปดนี่เพิ่นใส่แค่สองไร่ต่อหนึ่งกระสอบนะครับเพิ่นใส่หลายเด้ครับ เออเพิ่นใส่หลายบ่ได้บ่ได้ใส่ซ้ำกันนะครับนี่ตัวนี้คือ ตัวนี้ใส่ไร่ละห้ากิโลเอาตีไปไร่ละห้ากิโลนะครับตัวซ้ายมือนี่สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ ส่วนตัวนี้ใส่ ไอ้ไร่ละยี่สิบห้ากิโล ตัวนี้ไร่ละห้ากิโลนะครับซ้ายมือไร่ละห้ากิโลตัวขวามือไร่ละยี่สิบห้าโล เพราะว่ากระสอบหนึ่งเพิ่นใส่ได้แค่สองไร่เนาะ นะครับเพิ่นใส่หมดเลยสองไร่กระสอบหนึ่งนะครับ ก็ หนึ่งละสี สีของสิบหกแปดแปดนี่รู้สึกว่าสีดำกว่าเนาะ รู้สึกว่าสีใบสีดำ สีดำกว่าไอ้สามสิบศูนย์ศูนย์เลยครับตอนตอนที่เพิ่นบ่ทันได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยสีสีของสามสิบศูนย์ศูนย์นี่ยังสู้บ่ได้ สู้ตัวสิบหกแปดแปดบ่ได้เลยนะครับ เออแล้วทน นะครับนี่ ทนเห็นบ่ หลายมือหรือว่ามันอาจจะเป็นพอเพิ่นใส่หลายหรือบ่เนาะพอเพิ่นใส่ไรละยี่สิบห้ากิโลเลยได้ครับ เออแต่ว่าฟังทั้งผมนี่เป็นสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนาะ แต่ว่าผมใส่แค่ไรละห้ากิโล เออพอผมประกล้าศใส่หลายเนาะเพราะมันเป็นปุ๋ยหนักหนานะครับ แต่ว่ามีข้อต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกให้ฟัง นี่แหละครับผมสอบทดลองแบบนี้แหละแต่ว่าตัวนี้ผมบ่มีโอกาสได้ซื้อปุ๋ยสองอย่างมาเนาะผมก็เลยเล่นวิธีเอาของนี่ครับลุงป้าข้างๆนี่ครับถามเพิ่น ปุ๋ยหยังเพิ่นใส่ปุ๋ยหยังส่วนตัวนี้ผมก็เป็นคนใส่เองนะครับนี่เป็นคนใส่ให้เพิ่นเองนะครับเพิ่นซื้อปุ๋ยมาให้ใส่ นะครับใส่มือเดียวกันกับตัวนี้แหละนี่ของเอื้อยตัวนี้เป็นของเอื้อย ติดกัน ก็ผมก็เลยมาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับพอใส่มือไล่ๆกันเลยห่างกันมือเดียวกับของผมนะครับ ก็ หนึ่งละอ่ะสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่อ่ะเว้าถึงตัวนี้ก่อน หนึ่งคือ ใบดำอยู่ครับใบใบดำขึ้นแต่ว่าสีดำบ่แห้งทอสิบหกแปดแปดแต่ว่าข้อดีของมันคือหยังรู้บ่ครับ ข้อดีของมันคือ เขาสิแตกกอดีแห้งแล้วก็ใบ ใบสียาวเร็ว สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่สิได้เปรียบมองนี้ครับมองมองที่ว่า มันแตกกอนะครับมันเฮ็ดให้แตกแตกกอเร็วแล้วคราวนี้ก็ใบความความยาวของต้นน่ะมันสิสูงขึ้นเร็วแฮงครับ เพราะว่า มือที่ยังบ่ทันได้ใส่น่ะฮู้บ่ครับเชื่อบ่ครับว่าฝั่งใดต้นเขาเตี้ยกว่าให้เดาเลยครับนี่ซ้ายกับขวามือนี่ฝั่งเขาฝั่งใดต้นเขาเตี้ยกว่า ฝั่งทางผมครับต้นเขาทางผมนี่ต้นน้อยๆเลยครับเตี้ยๆส่วนฝั่งทางเพิ่นนี่สูงเลยนะครับ แต่พอแต่ใส่ปุ๋ยลงมือเดียวกันฝั่งใส่สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่สิพุ่งขึ้นมาเร็วแฮงครับ พุ่งแบบ ก้วมหญ้าเลยแบบว่าหญ้าหญ้าเห็นบ่แนมไปแนมแถบบ่เห็นหญ้าเลยครับบัดนี้ แล้วคราวนี้ ความยาวของต้นยาวแต่ว่าเรื่องใบดำบ่ สู่ฝั่งสิบหกแปดแปดบ่ได้นะครับ ฝั่งสิบหกแปดแปดนี่สิได้หยังฮู้บ่ครับ ได้เรื่องใบดำ แล้วก็ดำคงทน อาจจะเป็นพอใส่หลายนะครับอาจจะเป็นพอใส่หลายแต่ว่าก็เริ่มเหลืองเลยเด้เริ่มซีดคือกัน ในมือเดียวกันเลยครับเริ่มเริ่มซีดพร้อมๆกันเลยกับกับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์แต่ว่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่สีซีดก่อน สีเหลืองก่อนอยู่ประมาณหามือนะครับราคานี้โต้สิบหกแปดแปดก็เหลืองตามหลัง สรุปว่ามันเหลืองบ่เหลืองนะครับบ่มีปุ๋ยใดคงทนตลอดนะครับ เออมันออกจากสิเป็นปุ๋ยหยังมันมีอยู่มันมีอยู่ตัวนี้ผมผมให้ไปศึกษาก่อนเนาะบ่ทันมาเว้าสู่ฟังหน่อยไปศึกษาก่อนมันมีปุ๋ยที่ สีเดียวตลอดเลยมีอยู่ นะครับมีอยู่แต่ว่า เรื่องเรื่องพุ่งแบบ ด่วนๆน่ะก็น่าจะสู้ปุ๋ยแบบนี้บ่ได้เนาะ พวกสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่มันสิได้แบบว่า ด่วนๆนะครับแบบว่าเขามันขี้ลายแห้งแบบมันเอาบ่อยู่เลยเนาะ เฮาเผาเอาสี่สิบหกศูนย์ศูนย์มาใส่นะครับ มันสิพุ่งขึ้นมาเลยแล้วคราวนี้มันเหลืองก็สร้างเหลืองเขาจะคอยเอาปุ๋ยตัวอื่นใส่แต่เฮาจะใส่หลายเกินนะครับไร่หนึ่ง สี่ห้าโลก็ได้ เออหรือว่าสิบไร่จังซี่ใส่จักกระสอบครึ่งหรือสองกระสอบเอาอย่างมากนะ เอออย่าให้เกินหันเด้อครับถ้าเกินหันผมรู้สึกว่ามันสิเป็นเพียเนาะ เพราะว่ามันมันเกินไปนะครับมันเกินความจำเป็นเพราะว่าไอ้สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่มันเป็นไนโตรเจนสูงนะครับไนโตรเจนสูงนี่ ว่าไงผมลองเบิ่งแล้วเด้ผมแยกเบิ่ง ไอ้ ลมมองมองแรกเนี่ยผมใส่แบบ ไร่หนึ่งนะสิบยี่สิบโลเลยล่ะค่ะนี่ข้ามถัดไปอีกมองนึงนะใส่แค่ห้ากิโล มันเขียวขึ้นสำคัญเลยแทบจะแนมบ่ฮู้เรื่องว่าตัวใดใส่หน่อยใส่หลายเลยครับแล้วคราวนี้ตอนมันจืด จืดพร้อมกันนะครับกับโตใส่หลาย เชื่อบ่ครับผมผมลองผมลองเบิ่งแล้วนะครับจืดพร้อมกันเลย นะครับกะกะตัวนี้มาว่าเป็นสู่กันฟังนะครับพอเป็นแนวทางเด้อครับ เออเอาไปตัดสินใจในการซื้อปุ๋ยใส่เขาปีนี้นะครับช่วงนี้ก็ให้ใส่ปุ๋ยหนักหนาก่อนเด้อครับใส่ปุ๋ยหนักหนาก่อนเนาะมันเป็นเป็นช่วงที่ต้นเขากำลังพุ่งนะครับ เออน้ำมาใหม่จังซี่นะเฮาก็ใส่ปุ๋ยหนักหนาให้ให้เขามันกวมหญ้าก่อน นะครับพอเขามันสูงแล้วเฮาจะค่อยไปใส่ปุ๋ยรับหมากรับห่วงช่วงท้ายนะครับ เออเดี๋ยวปุ๋ยรับหมากรับห่วงผมใส่สูตรใดก็เดี๋ยวก็จะค่อยเบิ่งนะครับ ปีกายผมลองเอา มาใส่เขาเบิ่งนะครับ เชื่อบ่ครับ คนขับรถเกี่ยวยังงงเลยว่าหน้าผมบ่มีแกบ เออบ่มีแกบนะครับเป็นเขาเม็ดเต็มหมดเลยแทบจะบ่มีแกบพงออกก้นรถเกี่ยวเลยครับไปเปิดเบิ่งเฟืองได้ นะครับแต่ว่าหน้าของลุงติดกันนี่นี่หน้านี่ เพิ่นไปใส่ปุ๋ยหนักหนาช่วงท้ายนะครับ มันสิเป็นแกบ เป็นแกบ พุ่งออกมาเลยครับ เออแบบว่าเราไปเปิดเบิ่งนี่เราสิเห็นเลยว่าแกบหลายแห้งแล้วเขาก็บ่ค่อยมีน้ำหนักนะครับเขามันสิเบาๆเนาะ เออมันสิออกเบาๆนะครับนี่แหละครับการใส่ปุ๋ยนี่สำคัญแฮงเลยครับเขาสิได้หลายบ่ได้หลายขึ้นอยู่กับปุ๋ยล้วนๆนะครับไอ้ไอ้ที่เฮาเฮ็ดเฮาทำมา เฮาหว่านหรือดำหรือ หรือเฮาหยอดนี่มันเป็นแค่พื้นฐานนะครับ ส่วนโตที่จะให้ได้ ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยคือการใส่ปุ๋ย บ่ได้หมายความว่าให้ใส่หลายๆเด้ครับหมายความว่าใส่ให้มันถูกนะครับ ถูกถูกว่าปุ๋ยสูตรใดใส่ช่วงใดจังซี่นะครับก็รอติดตามเบิ่งนะครับ อ่ะตัวนี้ก็สี่ไอ้สิบหกแปดแปดนะครับ ผมต้องเว้าเร็วแน่เพราะว่าเวลาแต่ละคลิปมันลงยากแฮงเนาะมันยาวแฮงนะครับ อ่ะก็สิบหกแปดแปดนี่ ข้อดีคือหยังฮู้บ่ ข้อดีคือได้เรื่องใบดำ จืดซ่านะครับจืดซ่ากว่าสิบหกเอ่อสี่สิบหกศูนย์ศูนย์สี่เห็นบ่ยังดำอยู่เห็นบ่ตัวนี้เริ่มเหลืองแล้วเห็นบ่ครับเออตัวนี้เริ่มเหลืองแล้วฟังฟังทั้งผมนี่เริ่มเหลืองแล้วแต่ฟังทั้งนี้ใบยังดำอยู่แต่ว่าเรื่องต้นพุ่งบ่ เรื่องต้นพุ่งต้นยาวบ่ ผมว่าบ่ทันตัวสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนาะ เรื่องเรื่องความยาวของต้นแบบว่าสมมุติว่าใส่มือเดียวกันแล้วตัวใดมันขึ้นไวกว่าเนาะ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่สิไวกว่า ส่วนสิบหกแปดแปดนี่ ต้นต้นรู้สึกว่าสิยาวกว่าเก่าน้อยเดียวนะครับยาวขึ้นมากว่าเก่าน้อยนึงแต่ว่าได้หยังฮู้บ่ ได้ใบดำใบใหญ่นะครับนี่เห็นบ่ใบใบใหญ่ ใบเขาเพิ่นสิใหญ่นะครับใหญ่ต่างจากทางนี้เนาะแต่ทางนี้สิได้ใหญ่คือกันครับ ใบใหญ่คือกันแต่ว่าสิได้เรื่องแตกกอแล้วก็พุ่งนะครับพุ่งเร็ว นะครับแต่ว่าข้อเสียคือ หมดเร็ว นะครับยูเรียนหมดเร็วเนาะแป๊บเดียวประมาณ สิบห้ามื้อมันก็หมดแล้วครับหลังจากมื้อใส่ไปนะเออใส่ประมาณสี่มื้อมันสิแหลกขึ้นเลยนะครับดำขึ้นเลยแล้วคราวนี้หลังจากหั่นไปสิบห้ามื้อนะครับ กาเหลืองเลย นะครับเริ่มเหลืองขึ้นทันทีเริ่มจืดนะครับ มันสิมีอยู่ช่วงนึงครับที่ว่าใส่ปุ๋ยหนักหนาสิให้ใบเขามันแหล่มันบ่แหล่มันสิมีอยู่ช่วงนึง ช่วงเดือนนี้นี่สิงหาเนาะกันยานี่ล่ะประมาณเดือนกันยานะครับ เออช่วงนั้นเอาปุ๋ยหนักหนามาใส่น่ะรู้สึกว่า มันเห็นผลอยู่แต่มันแหล่ขึ้นบ่ฟุดฟัดคือคือช่วงนี้เนาะช่วงนี้นี่สิขึ้นเร็วนะครับ ผู้ใดเอาปุ๋ยไนโตรเจนสูงมาใส่นี่มันสิขึ้นแบบปึ๊บขึ้นเลยนะครับ เออเพราะว่าช่วงกันยาปลายกันยาน่ะมันสิเป็นเป็นปุ๋ยรับหมากรับห่วงแล้วเนาะเพราะว่าต้นมันสิเป็นกีบเป็นเป็นก้มหมดแล้วเป็นขอนะครับ เออนี่ครับ อ่ะมาเบิ่งเรื่องสามสิบศูนย์ศูนย์มั่งบัดนี้ สามสิบศูนย์ศูนย์นี่สิได้ พุ่งเร็ว บ่ต่างจากสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับแต่ว่า แต่ว่ารู้สึกว่าสิจืดเร็วกว่า จืดเร็วกว่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้เว้าผมกล้าเว้าได้เลยว่าสามสิบศูนย์นี่รู้สึกว่า สิจืดเร็วแต่ว่ามันสิมาได้ได้โต้ธาตุอาหารอย่างอื่นนำเนาะตัวนี้ ตัวนี้ผมบ่แน่ใจผมผมบ่มีความรู้เรื่องนั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมเอาตามที่ต่อหน้าเห็นเลยดีกว่าเนาะแต่ว่าปุ๋ยเขาใส่หยังมาแน่ผมก็บ่แน่ใจแต่ว่า เอาตามที่ตาเห็นเลยว่าโตใดจืดเร็ว แต่ว่าสามสี่ศูนย์ศูนย์นี่ก็งามคือกันครับ เอองามคือกันราคาถูกกว่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ แต่ว่า จืดก่อนนะครับจืดก่อนจืดก่อนก็บ่โดนดอก ตัวนี้เริ่มจืดลงนะครับตัวสามสิบศูนย์ศูนย์นี่จืดจืดลงประมาณ สี่ห้า มื้อ ตัว ไอ้สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่ก็จืดตามหลังคือกันจังซั่นนะครับแบบว่ามันน้อยเดียวนะครับ เอ่อนี่ครับตัวนี้เพิ่นก็ใส่ ไอ้หนึ่งกระสอบ ต่อ สามไร่ เอ่อตัวนี้เพิ่นใส่หนึ่งกระสอบต่อสามไร่นะครับส่วนสิบหกแปดแปดนี่เพิ่นใส่กระสอบหนึ่งนี่เพิ่นใส่สองไร่ นะครับหนึ่งหนึ่งกระสอบต่อสองไร่ส่วน สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ทั้งผมนี่ หนึ่งกระสอบต่อสิบไร่ เออมันต่างกันเนาะมันต่างกันนะครับ อ่ะครับก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งจนจบคลิปนะครับอ่ะเขาผมหญ้าก็เริ่มยุบลงแล้วเนาะตอนแรกว่าสิได้ฉีดหญ้านะครับนี่แถวนี้นั่นหญ้าแดงๆนะครับถึงว่าได้สิได้ฉีดเอาไปมาบ่ได้ฉีดครับมันคอยยุบลงเองแล้วเหลือแต่เขานะครับบัดนี้ อ่าก็รอติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับมันมีอยู่หม่องนึงที่ผมจงหญ้าไว้เนาะ ผมจงหญ้าไว้ไว้ถ้าถ่ายคลิปนะครับไว้ถ้าถ่ายคลิปเพราะว่า ไอ้ เปรียบเทียบเบิ่งว่ามันมีหญ้าแบบนั้นมันสิเป็นจังไดถ้าเกิดเฮาบ่กำจัดถิ่มนะครับว่าตกถ่ายมันสิสู่ สู่ทางที่กำจัดหญ้าได้บ่เพราะว่าผมกำจัดกำจัดหญ้าทั้งพุ่นนะครับ ไอ้ทั้งผุ่นผมกำจัดหญ้าแต่ว่าทั้งทั้งล่างเนี่ยผมบ่ได้กำจัดนะครับโอ้เว้าเร็วหลายกะลิ้นพันเบิ่งเดียวแป๊บเดียวสิบห้านาทีสิลงได้บ่น้อบัดนี้นะครับอ่ะก็หวังว่าทุกคนสิได้ประโยชน์จากคลิปผมเนาะบ่หลายก็น้อยนะครับเออก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้อยๆช่องนี้นำนะครับพอเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้ตรงไปตรงมานะครับบ่มีการบิดเบือนบ่มีการตบแต่งนะครับปุ๋ยสูตรใดที่เพิ่นใส่ลงมื้อนี้ก็คือเว้าตามความจริงเลยตัวใดใส่ลงมื้อนี้ผมก็เว้าตามความจริงเลยนะครับเออเพราะว่าผมเป็นคนใส่เองเนาะตัวนี้ของลุงผมก็เว้าตามความเป็นจริงนะครับเออหม่องใดฉีดยาฆ่าหญ้าผมก็สิบอกว่าฉีดยาฆ่าหญ้าเด้อครับหม่องใดบ่ได้ฉีดก็สิว่าบ่ได้ฉีดนะครับเออแล้วนาเป็นแบบใดนาเป็นนาดินทรายแล้วก็น้ำบ่ค่อยอยู่เห็นบ่ครับน้ำบ่ค่อยมีเห็นบ่มีมีแบบกระจอมกระแจมแบบบ่หลายนะครับเออนาลักษณะนี้มันก็เฮ็ดยากแหน่จักหน่อยนะครับมันปราบเซียนเนาะเออใส่ปุ๋ยหลายเฮ็ดดีส่ำใดหญ้ามันก็ขึ้นนะครับแต่ว่าคันผู้ใดเฮ็ดหญ้าบ่ขึ้นได้ก็ถือว่าเติบหนึ่งนะครับก็ถือว่าเฮ็ดดีเติบในระดับหนึ่งนะครับอ่ะขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบคลิปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเอาย้ำอีกที่ตัวนี้สี่หกศูนย์ศูนย์ตัวนี้สิบหกแปดแปดนะครับใส่ไอ้สี่หกศูนย์ศูนย์นี่ใส่สิบไร่ต่อหนึ่งกระสอบส่วนสิบหกแปดแปดนี่ใส่สองไร่ต่อหนึ่งกระสอบส่วนสามสิบศูนย์ศูนย์นี่ใส่สามไร่ต่อหนึ่งกระสอบอ่ะไปตัดสินใจกันเบิ่งนะครับว่าสิซื้อปุ๋ยตัวใดใส่ในช่วงแรกอ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวจะมาคลิปหน้าสวัสดีครับ